กินแซลมอนหนึ่งกิโลโดยการสุ่มจิ้มครับผมโอ้อืม อือหือ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลองเลยแล้วกันนะผม
อือหือดีเมอร์ชอบกินแซลมอนนมข้นหวานครับผม
ไม่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้วอร่อยเฉยอร่อยเฉยอร่อยเฉย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้เราจะมาพาครอบครัวหัวฟ้านะครับทำคลิปกินแซลมอนหนึ่งกิโลโดยการสุ่มจิ้มครับผมว่าจะได้จิ้มกับอะไรครับซึ่งหลายๆคนคงเคยเห็นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบหมูหันนะครับคือแล้วแต่ดวงเลยว่าจะได้จิ้มกับอะไรนะมีอะไรบ้างใช่ไหมเดี๋ยวพี่เสือจะพาไปดูวันนี้พี่เสือลืมเอาวงล้อมาจากสุรินทร์นะครับ <laughs> เอาลงแล้วลืมมาเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างให้เราสุ่มจิ้มนะครับทุกคนมีซอสเผ็ดเกาหลีนะครับผมน้ำผึ้งโอ้โห น้ำปลาร้าด้วยฮะ <laughs> บอกเลยแซ่บคักซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำจิ้มไก่นมข้นหวานแซลมอนกับนมข้นหวานได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
แล้วก็ช็อกโกแลต
นี่ก็ไม่ได้
<laughs> วาซาบิแล้วก็โซยุผมคิดว่าโซยุน่าจะอร่อยที่สุดแล้วมาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าใครจะได้จิ้มกับอะไรบ้างนะครับโดยผมเนี่ยจะเป็นคนสุ่มจิ้มคนแรกครับมาตื่นเต้นตื่นเต้นก่อนอื่นนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เสือนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับไว้ทำคลิปต่อๆไปนะครับมาเดี๋ยวเราจะกลับมาลุยคลิปให้เต็มที่ให้ทุกคนแบบมีความสุขกันเลยโอเคครับมาเราจะไปสุ่มกันเลยว่าเราจะได้จิ้มกับอะไรนะครับไปเลยไปครับผมผมจะได้อะไรปึ๊บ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  ช็อกโกแลตครับผม <laughs> โอ้โหไม่มีเตี๊ยมไม่มีอะไรนะครับคือแล้วแต่ดวงล้วนๆนะครับไม่มีการขี้โกงกันนะครับมาชิ้นแรกนะครับผมได้ช็อกโกแลตครับผมโอ้โห <laughs> แม่แม่นั่งหัวเราะ หันแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนที่ผมได้เมื่อกี้คือช็อกโกแลตนะครับผมนี่อือหือของจริง โอ้โห นี่ครับทุกคนโอ้โหแซลมอนกับช็อกโกแลต <laughs> พร้อมแล้วอือหือ อือหือ
เข้ากันสุด
<laughs> ไปได้ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยครับทุกคนบอกเลยว่าอย่าหากิน <laughs> อย่าหากินจริงๆเออชิ้นที่สองนะครับไปผมจะได้กินอะไรครับไปลุ้นกันครับทุกคนมาปึ๊บ ปั๊บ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  โอ้โห ซอสพริก <laughs> แต่ละอย่างโอ้นี่ฮะซอสพริกซอสพริกเสียยังเนี่ยบูดปะเนี่ยบอย
น่าจะใกล้แล้วแหละ
โอ้โห จริงๆผมอยากได้โซยุอ่ะขอโซยุได้ไหม <laughs>
ได้สุ่มได้แล้วก็ต้องกินกันดิ
นี่ คนอย่างผมอย่าไปกลัวของแปลกกินมันทุกอย่างแล้ว อืมอันนี้ได้อ่ะอืมอร่อยเฉยโอเค โอเคครับผมเออถือว่าโอเคแต่แซลมอนรู้สึกว่าสดมากแล้วก็เป็นเกรดที่ค่อนข้างดีนะโอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าช็อกโกแลตเนี่ยไม่ได้เลยครับอย่าไปหาทำเลยแต่จริงๆก็ไม่น่ามีใครทำมั้ง <laughs> โอเคงั้นคนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดีมเมอร์กินครับไป เราไปตามดีมเมอร์กัน
ไอ้ดิม
ครับว่าไงพี่
ถ่ายคลิปกินแซลมอน
แซลมอน
ใช่
เฮ้ยผมชอบ
มาดิ
อ่ะมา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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาน้องเดี๋ยวมาทำเพลงต่อ
อืม
กินแซลมอนก่อนกินแซลมอนก่อน
มาแล้วครับผมดีเจดีมเมอร์ครับผม
พูดถึงแซลมอนนะครับนึกถึงดีมเมอร์เลย
ยังไง ดูดิใส่เสื้อมาแบบสีแซลมอนด้วย
อ่าสีเดียวกัน
อ่า
ชอบกินแซลมอน
แซลมอน
ปกติ
เฮ้ย
อะไรนะ
ต่อไม่เปลี่ยน
<laughs> อ่ะถามก่อนปกติดีเอาแซลมอนจิ้มกับอะไรที่ชอบที่สุด
ครับ โอ้โหแน่นอน
คือ
ต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
วาซาบิกับโซยุ
ไม่ชอบกินโซยุวาซาบิไม่ชอบกินอ่า
อ๋อไม่ชอบกินอ่าแต่วันเนี้ยไม่ได้กินกับโซยุนะ
อ้าว
เดี๋ยวพี่จะสุ่ม
ดีมต้องมาสุ่มว่าจะได้กินกับอะไรจิ้มกับอะไรเหมือนที่เรากินหมูหัน้กัน
โอ เสือสุ่มกิน
ใช่
อ่า
<laughs> พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวพี่สุ่มให้
เอ้าต้องให้ดีมกดเองเปล่า
มีโซยุไหม
ใช่ใช่
มีโซยุไหม
มี
นี่ไง
อ๋อมีอันนี้อันนี้
ครับ อ่าอ่าโอเคเราไม่มีการเตรียมหรือไม่มีการแบบล็อกอะไรไว้นะ
อ่าไม่ล็อกไม่มีล็อก
ดวงล้วนๆพี่โดนช็อกโกแลตเมื่อกี้แทบพุ่ง
อ่า ใช่เหรอ
<laughs> อ่ะลุยไปครับดีมเมอร์ครับ
ขอแบบดี
ตึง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  ซอสเผ็ดเกาหลีครับทุกคน
ๆมันจะได้เหรอวะ
เอ้ย
มันจะได้เหรอ ซอสเผ็ดเกาหลีอันไหนอะ
มาแล้วครับผมดีเจดีมเมอร์นะครับได้
ครับผม
ซอสเผ็ดเกาหลี
อ่าต้องลองต้องลองมาเลยครับผมเยาะเลยเยาะเลย
อื ม เหยาะเลยนะเหยาะเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลองเลยแล้วกันนะผม
อุ้ยไปครับคำเดียวหมด ดีมเมอร์ชอบกินแซลมอน เป็นไงครับซอสเผ็ดเกาหลีฮึบ
อืม อร่อยเฉย
ยะเข้เฮ้ยได้เหรอจริงป่ะ
อืม จริง
โอ้โห ลองดูได้นะครับแนะนำไหมเมนูนี้
ผมว่าแนะนำเลยสำหรับคนที่แบบเอ้ยไม่ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ้ยลองได้แนะนำเผ็ดเผ็ดหน่อยๆพี่ลองชิมดิ
กินเผ็ดหน่อยๆอ่าโอเค บิ๊กหยุดได้เลยนะอืม ไม่เอา
อ้าว
<laughs> พี่ไม่ชอบเผ็ด
โอ้จบแล้ว
เออเอาโอเคยังไม่จบ
อ้าว
อ่าอีกรอบ
อ๋อคนละรอบ
คนละสองรอบ
เอาคนละสองรอบ
อ่า
อ่ะรอบนี้ผมขอแบบ เออจากที่เห็นนะขอแบบดีๆหน่อยละกันเนี่ยโซยุเลย
ไปครับ
ป้าบ
ปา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 
เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บปึ๊บ ซอส มะเขือเทศครับอือหือ
แซลมอนกับซอสมะเขือเทศเนี่ยนะพี่มันจะกินได้เหรอ
ใช่ ได้ไม่ได้เราต้องลองไงดวงเรามาซอสมะเขือเทศไง
อ่ะนี่
อ่ามะเขือเทศอยู่นี่ไม่รู้ว่าบูดหรือเปล่านะ <laughs> ประเด็นอะ
ว่าแต่มันเปื้อนอันนี้นิดหนึ่งนะเนี่ยปึ๊บโอ
โอเค
้ ลองดูครับ
ลองดูครับผม
ท้องเสียแน่นอนวันนี้
อ้าวไปไปเลย
ไปเลยนะ
อืมดีเมอร์ชอบกินแซลมอน <laughs> เป็นไงครับ
เฮ้ยได้นะ
เอาได้เหรอ
อืม
ได้อะไรอ่ะ
ได้กิน
อ๋อโอเค อร่อยไหมถามก่อน
ปานกลางแล้วกันแต่ผมว่ามันพอกินได้
ปานกลางอ่ะ พอกินได้ก็คือไม่ได้ไม่ได้แย่
พอกินได้ ได้ไม่ได้แย่
ลองช็อกโกแลตไหม
ไม่อย่าเลย
<laughs> นมข้นนะไหม
อย่าเลยพี่
<laughs> โอเค
เฮ้ยได้ครับใช้ได้เลย
ถือว่าได้ระหว่างซอสเผ็ดกับช็อกโกแลต
ถือว่าได้ หึชอบ
เฮ้ยไม่ใช่
กับมะเขือเทศกับมะเขือเทศ
<laughs> อ่าผมน่าจะโดนเมื่อกี้โดนช็อกโกแลตไปหลอนเลย
ผมให้ซอสเผ็ด
ซอสเผ็ดอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อ่าโอเคอ่ะคนต่อไปดีมจะให้ใครมาลองสุ่มกิน
ครับ อืมผมเอาเป็น
อ่ะทีมงานดีมก็ได้อ่ะ
บิ๊กละกัน
บิ๊กใคร
บิ๊กอะบิ๊กสโมกอะ
บิ๊ก ดีทู บี อ๋อบิ๊กสโมก
ไม่ใช่บิ๊กสโมกบิ๊กสโมก
<laughs> โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวรอบิ๊กสโมกครับผมนี่คือฉายาเขาเหรอ
ฉายาเขาเลย
ทำไมถึงบิ๊กสโมก
สโมกทุกวัน
อ๋อสโมกอะไร
Smoke weed every day
<laughs>
Smoke weed every day.
มาแล้วครับผมทีมงานดิมเมอร์ครับบิ๊กสโมก
Smoke weed every day.
มาวันนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เมื่อกี้บิ๊กเห็นแล้วบิ๊กอยู่หลังกล้องนะเห็นแล้วว่ามันต้องทำยังไงอ่ะไปเลยดีกว่าเราไปสุ่มกันเลยมาดูครับว่าน้องบิ๊กเนี่ยเขาจะได้เมนูอะไรครับเอ้ยไม่ใช่ซอสอะไรอ่ะจิ้มเลยให้จิ้มเองด้วยอ่ะดีมาแล้วครับหมุนแล้ว ฮึบ ฮึบอืบโอ้นมข้นหวานครับทุกคน
จะกินได้เหรอพี่
ไม่เป็นไรพี่โดนช็อกโกแลตไปแล้ว
อ่า
เออเอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดให้ มาอ่ะถือเลยข้นหวานนะฮะ โอเคครับทุกคนนี่นมข้นหวานครับผม
ราดเป็นขนมปัง
<laughs> เอาเลยลุย อืม อืมเอาตามเลยเอาสีหน้า reaction คือตามจริง เป็นไง
โอ้ย
โอ้ยได้ปะ
อร่อยอะ
ด้วย
อร่อยแต่นมอะ
คือถ้าคิดว่าจริงๆควรกินไหมอย่างเงี้ยอย่าดีกว่านะอารมณ์เดียวกับช็อกโกแลตอ่ะอีกรอบหนึ่งครับผมเมนูที่สองซอสที่สองอ่ะกดเลยไปฮะเมื่อกี้นมข้นหวานวันนี้ครับปื๊ด โอ้โห น้ำผึ้ง รู้สึกว่าเขาจะเป็นผู้ชายหวานๆนะคนนี้ อ่ะเลยน้องชายอ่ะไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะเดี๋ยวพุ่งเมื่อกี้นมข้นหวานนี่เอาจริงๆถามความรู้สึกเลยคือได้หรือไม่ได้
แย่
แย่ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนคือของของหวานกับของคาวมันเข้ากันยากนะ เอาเลยงาบเลยลุบเลยลุบปุ๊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 บ
อุ้ยพี่อย่างนี้ไม่ไหว
ไปดิไปดิบอยบอยตามดิมาอยู่นี่
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้โห
แย่แย่ แตกคอ
แต่คอหวานนะ
โอเคทุกคนเมื่อกี้คือผู้ชายหวานๆได้นมข้นหวานเสร็จได้ทั้งผึ้ง
เก็บไปปล่อยเลย
คือไม่ได้เลยเมื่อกี้
มันคาวอ่ะพี่
มันคาวคือมันกลายเป็นรสคาวไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบมันเป็นรสชาติคาวที่แสบคอ
โอเคครับผมก็อย่าทำนะไม่เหมาะเลยไอ้ของคาวของหวานไม่เหมาะเอาโอเคต่อไปเป็นบอยครับบังไปเดี๋ยวให้พี่ไปถือไปต่อไปบอยครับผม
สวัสดีครับ
มาไม่ต้องพูดมากทำเพลงลุยกดเลยตุ้ม
ตุ้มมาเลย
อ่าบอยต้องโดนอะไร
ไม่ได้นี่ก็ได้นะ
น้ำจิ้มไก่ครับผมชิ้นแรก
น้ำจิ้มไก่ไก่กับปลาเบาเบา โอ้โห
เอาย้อยใส่อีกเอาเอาเอา ใส่เลยใส่ปากเลย อืม เป็นไงน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่หวานๆอ่ะ
แล้วเป็นไง
มันคาวอ่ะ ตัดกันเลยอ่ะ
ก็คือก็คือไม่ได้คือของหวานกับของคาวแม่งไม่ได้จริงทุกคนต่อไปครับชิ้นที่สองอ่ะ สุ่มเลย
ปั๊บผมขอดีๆได้ไหมแบบที่คนเขากินกันอ่ะ นั่นไงผมได้แล้ว โอ้
เฮ้ยซอยอยู่จริงด้วย โอเคโอ้โชคดีสุดเลยอ่ะโอ้
บอกแล้วกินของที่คนอื่นเขากินกัน ประมาณนี้
อันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาด้วยนะ
อ้าวหิวไง เห็นคนอื่นกินไง
โอ้
นี่ไง
อ่า
คนไม่ต้องสงสัยทำไมผมอ้วนนี่เลย
อืมไม่อันนี้ไม่อ้วนนะไอที่อ้วนอย่างอื่น ไอที่อ้วนน่ะคือกินอย่างอื่น
อือหือ ได้นี่ได้
เอ้ยผิดผิดอือหือใหม่
อืออร่อยเฉยเลย
เอออันนี้อันนี้มันต้องได้สุดแล้วนะครับทุกคนก็โอเคครับผมก็วันนี้เนี่ยคืออาจจะไม่ครบนะครับตอนนี้ JarnTeam ก็ไม่สบายนะครับตากฝนมาแล้วก็เนมก็ไปถ่ายคลิปแบบลงทะเลอะไรแบบเนี้ยตากแดดตากฝนมาก็เหมือนกันป่วยก็เลยไม่ได้มานะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้เอาเมนูอะไรเนี่ยมาทำคลิปสุ่มจิ้มแบบนี้อีกนะครับคอมเมนต์มาเยอะนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
ใช่ อืม
อะไร
อะไรสุ่มจิ้ม
ปลาไหลไม่เอากินไม่ได้
อะไร ไม่ไม่
โอเคทุกคนวันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย